ครับ กิจกรรมความเพียรไหว้ครู 68 ข้าพเจ้านายชาติกุล วันที่ 12 มกราคม ครั้งที่ 10 ตอนที่ 2 บทที่ 8 บทสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā bārāṇasiyaṃ viharati isipatane migadāye. Tatra kho bhagavā pañcavaggiye bhikkhū āmantesi. Dveme bhikkhave antā pabbajitena na saha sevitabbā. Yo cāyaṃ kāmesu kāmasukhallikānuyogo hīno gammo pothujjaniko anariyo anatthasañhito, yo cāyaṃ attakilamathānuyogo dukkho anariyo anatthasañhito. Ete te bhikkhave ubho ante anupappannā majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Katamā ca sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati? Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Ayaṃ kho sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhaṃ ariyasaccaṃ: jātipi dukkhā, jarāpi dukkhā, maraṇampi dukkhaṃ, sokaparidevadukkhadomanassupāyāsāpi dukkhā, appiyehi sampayogo dukkho, piyehi vippayogo dukkho, yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ, saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhasamudayo อริยสัจจัง ยายังตัณหาโป โนภควิ กา นัตถิคานัตถิราคะสะหะคตาตันตตตาพินันทินีเสยทีทัง กามาตัณหาภวตัณหา วิภวตัณหาอิทังโขปนะภิกขเว ทุกขมิโนโรโทริยสัจจังโย ตัสสาเยวตัณหยะ อาเสสาวิราคณิโรโทจาโคปนิธิสักโข มุตติอนาลายโยอิทังโขปนะภิกขเวทุกขานิโรธ คามินีปฏิปทาอริยสัจจะ จังอายะ เมวะอริโย อันทคิโก มะโขเสยทิตังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อิทังทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนานุสตเตสุธัมเมสุจักขุงอุทาปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชาอุทปฏิอาโลโกอุทปฏิตังโขอานิทังทุกขังอริยสัจจังปริญเยยันติเมภิกขเวปุเพอนานุสเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชา อุทปฏิอาโลโกอุทปฏิตังโขปานิทัง ทุกขังอริยสัจจังปริยายันติภิกขเวปุเพอนานุสเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชาอุทปฏิอาโลโกอุทปฏิติทัง ทุกขสมุทัยโยอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพ อานานุสุเตสุอิธัมเมสุจักขุงอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชาอุทปฏิ อาโลโกอุทปฏิตังโขอานิทัง ทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปหาตันติ พันติเมภิกขเวบุเพอนานัสเตสุมธัมมสุจักขุง อุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชาอุทปฏิลาโกโกอุทปฏิตังโขปานิทัง ทุกขสมุทัยโยอริยสัจจันติปานีอันติเมภิกขเวบุเพอนานัสเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชาอุทปฏิอาโลโกอุทปฏิอิทัง ทุกขานิโรโตอริยสัจจันติเมภิกขเวบุเพ อานานุสเตเมสุอัสุอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชาอุทปฏิอาโลโกอุทปฏิตังโข ปานิทัง ทุกขานิโรโธอริยสัจจังสันติกาตัมปติเม ภิกขเวปุพเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทาปฏิญาณังอุทาปฏิปัญญาอุทาปฏิวิชาอุทาปฏิอาโลโกอุทาปฏิตังโข ปานิทังทุกขานิโรโธอริยสัจจังสันติจักตันติเม ภิกขเวปุพเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทาปฏิญาณังอุทาปฏิปัญญาอุทาปฏิวิชาอุทาปฏิอาโลโกอุทาปฏิอิทังทุกขานิโรโธอาทามิตติจติปภาอริยสัจจันติติเม ภิกขเวปุพเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทาปฏิญาณังอุทาปฏิปัญญาอุทาปฏิวิชาอุทาปฏิอาโลโกอุทาปฏิตังโขปานิทังทุกขานิโรโธธมิมีปฏิปทาอริยสัจจังภเวตันปติ เม ภิกขเวปุพเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทาปฏิญาณังอุทาปฏิปัญญาอุทาปฏิวิชาอุทาปฏิอาโลโกอุทาปฏิตังโข ปานิทังทุกขานิโรโธปามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาวิวันติเม ภิกขเวปุพเพอนานุสุเตสุเมสุสังขุอุทาปฏิญาณังอุทาปฏิปัญญาอุทาปฏิวิชาอุทาปฏิอาโลโกอุทาปฏิ ยาวกีจัญจเม ภิกขเวอิเมสุจตุสุ อริยสัจจันเจสุอิวันปิปริยันตังทวาตวากลังยถาภูทัง ญาณสัสนังนาสุวิสุทังอโหสิ เวเนวตาวหังวิกเวสตาเบกโลตระมะเกรัมมะเกสปันนานิยาอาชาตเท วะมานุสยานะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิอภิสัมพุทโธปจายสิง ยะโตจะโขเม ภิกขเวอิเมสุจตุสุ อริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวาสวกาลังยะถาภูนังอายาทัสนังสุวิสุทังโหสิอาททัง ภิกขเว สาเทวเกโลเกสัพลังเกสัพพมเกสัพพธัมมิยาปชายะสเทวมนุสยายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิอภิสัมพุทโธปจาสิง ญาณัญจะปนะเนปะนังอุตปฏิอุอากุอุมปมาเทเวเมวิมุตติ อายามันติตาชาตินันติธานิ ปุนันภโวติอิทามโวจะภควาอันตมวาปัญจวัคคีภิกขุภควโตภาสิตัง อาภินานันตุอิวันตสังปนังเวจรามายังญาณยามเน อายันมโตโกรัญญาสาวิจายังวิลามัง ธัมมาจักขุอุทาปฏิยังกันจิสมุทยังมังสัพพตังนิโรมหะมันติปันวันติเตจะภควตาธัมมาจักเกกุมภาเทวาทัสสันตุโตเตยุง เอตัมภควตาปรนันติยังอิติปนะเนภิกขเทยะ อนุตตรังธัมมาจักกังปวันติตัง อัปปะปฏิปติยังสมธรรมเปสัพพัมมเนเว วาเทวนังวามีระนังวะพัมมุนา วาเกชนีวรันมินิงมุมานังเทวนังสทังสวา จตุมหาราชิกาเทวทันตุนาวาสุงจตุมหาราธิกานังเทวนังสทังตวาตวาทิสางเทวสัทธมุตตาเวสุงอัตติงสานังเทวนังตตังสวายมหาเทวาสถามนุสสเทเวสุง ยามานังเทวนังตตังสวาตุจิตาเทวาตตาสุทาเวสุงตุติตานังเทวนังตตาสวานิมาราทีเทวาตตาสุนาเวสุง นิมมาลนาทิตังเทวนังตตังตวา ปรานิมิตวาสวัตติเทวาสถานุสาเวสุงปรานิมิตวาเทวตีนังเทวสัตวาธัมมกายิกาเทวสัตตมานุเสสาเวสุงเอธัมภควตาปนาสยังอิติปตเนมิขทายา อนุตตรังธัมมจักกังปวัติตังอวยะปฏิยังสมนังสารัมมเนเทว เทวนัง เพมะ เลนะวาภุมาวาเกนะจิวาโลกันมติงอิทาเตนะชยเนเตนะมุตตะเตนะชวะพัมโมมโลกาสโตอภุคันชันชิอายัญจะทัสสะสหัสสิโลกทาลิสังกปีสัมป ปีสัมปเวหิอปมาโนจโลจลาโลโอภาโสโลเกปะ ตุละโหสีอิรคบเมเทวนังเทวนุภาปนังอัตโขภควาอุทานังอุทาเนติยันตสิวะโตโพโกทัญโยอายสิวโตตะโพโกทัญโยยะติอิติหิยังอายันตโมโพทัญญสะยะอายาโกทัญโยเทวนะ วะนามังอโหสิติ